ครับผมพี่น้อง ปลดปลาครับผมปลาขาอ้อย ปลา ซิ่วครับผม สิทุกข์ยากหายปานไหนกับบ่อดตายครับผมพี่น้อง บ่มีเงินพอบาทกันบ่มีอดครับผม อยู่บ้านนอกเฮาครับ ปลดอยู่ในขอกควายเฮาเลย ทุกอย่างเฮาเฮาต้องขยันครับผมพี่น้อง ต้องปลดเขย่าเอาครับ โอ้หลายครับ <coughs> อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานอนกลางดินกินกลางไส้ครับผม ว่าได้อยู่ได้กินไปพี่น้องเอ้ย เบิ่งคูโคกโคก ใหญ่มันตกใส่ตะกี้ควายพ่อครับ เอาไปอู้เอาพี่น้องเบิ่งว่า หาภาพไม่ได้ปลาซิวไข่เลยครับเนี่ย ปลดตัวนี้แล้วได้ไปไล่ตะพุ่นครับ ไข่ล้วนๆ ปลดง่ายแห้งครับคู่โคบคู่โคบ เนาะ นี่ครับ กูครบครบเลย แม่อ้วนๆครับผม มกนี่คักเลยครับพี่น้องเอ้ย ครับเนาะอาหาร เฮ้ย สุดยอด มันจะไก่ไข่ ครับพี่น้องเอา พอหอมปากหอมคอเนาะพี่น้องเนาะแล้วค่อยไปไล่กันอีก เดี๋ยวผมปลดตัวนี้ก่อน นี่ สุดยอด เบิ่งบรรยากาศกลางของกล้วยเอาเป็นยังไงน้องเอ้ย ไข่นี่ใหญ่แห้ง พี่น้องว่าให้จะได้กินดีครับผมผมว่าอู้เนาะพี่น้องเนาะ อู้เอาครับผม เราต้องเห็ดใบตองหมกขี้ขานหมก ปัญหาเรื่องของเรื่อง อู้ใส่ไข่เอาเลย ไข่เป็ดเดี๋ยวไปหาไข่เป็ดครับผม แม้นจะแล่นแขนปันใด ก็ไม่มีวันอดตาย อยู่อยู่สุรินทร์อำเภอกาบเชิงไอ้บ้านผม ตะเคียนเท่านี่ครับผมพี่น้อง ที่แรงปันไดก็บ่เคยว่าบ่ มีเขามีน้ำว่าน้ำที่ท่วมก็บ่พอสองมือครับผมแห่งบกเกี่ยงครับพี่น้องเอ้ย ปลาซิวปลาสร้อย มาสิเสียเวลาพี่น้องเนาะเบิ่งคนละช็อตช็อตไม้ช็อตไม้ไปครับผม เฮาก็ไปเก็บผักครับผมพี่น้องเอา นี่ครับผม เออมาเด้อครับพี่น้องมาปลดด้วยกันครับผม